สวัสดีครับ มารู้จักน้องเครื่องบินตัวเล็กๆ แต่บอกเลยว่าเขี้ยวโหดพอตัว หน้าตาอาจดูเหมือนเครื่องบินฝึกธรรมดา ใสๆ เรียบร้อยเหมือนเด็กโรงเรียนประจำ แต่พอได้รู้จัก โอ้โห น้องนี่พร้อมใส่เกราะ ใส่อาวุธ แล้วออกไปฟัดศัตรูแบบไม่กลัวใครเลย นี่คือ AT-6TH Wolverine หรือที่กองทัพอากาศไทยเรียกว่าเครื่องบินโจมตีบจ.8 ครับ น้องคนนี้จริงๆ เป็นลูกหลานของตระกูล T6 Texan II จากสหรัฐอเมริกา เกิดมาพร้อม DNA ของเครื่องบินฝึกนักบินรุ่นใหม่ แรก ๆ พ่อแม่ตั้งใจให้เป็นแค่เด็กดี เรียนหนังสือ บินวนๆ ฝึกนักบินเท่านั้น แต่ด้วยบุคลิกคล่องตัว ประหยัดน้ำมัน ซ่อมง่าย เลยถูกดัดแปลง ติดปืน ติดจรวด กลายเป็นนักสู้ตัวจิ๋วที่พร้อมลุยงานสนามรบ ชื่อ Wolverine เนี่ย ไม่ใช่เพราะเอามาจากฮีโร่ X-Men อย่างเดียวนะ แต่สื่อถึงสัตว์ที่เล็กแต่โคตรดุ ใครมารังแกมีเอาคืน ลองมองดีๆนะ หน้าน้อง AT6TH นี่แอบตลกนิดๆ คือลำตัวเพรียวเรียวเหมือนนก แต่ตรงหัวใบพัดนี่ใหญ่โดดเด่นมาก เหมือนใส่หมวกกันน็อกใบเบ้อเริ่ม เวลาบินอยู่บนฟ้าแล้วหมุนใบพัด เหมือนพัดลมติดปีก <laughs> แต่พัดทีเนี่ยไม่ใช่ลมเย็นนะครับ เป็นลมร้อนพร้อมเสียงเครื่องยนต์เทอร์โบพรอป PT6A 68D ขุมพลัง 1,600 แรงม้า และถ้าใครเคยเห็นตัวจริงจะรู้ว่าน้องยิ้มเก่งมาก เพราะช่องอากาศตรงหัวนี่เหมือนกำลังยิ้มให้ทุกคน น้อง Wolverine ของไทยไม่ได้มามือเปล่านะ ใต้ปีกมีจุดแขวนของเล่น 7 จุด อยากติดอะไรติดได้ ทั้งปืนกล.50 จรวด 2.75 นิ้ว แบบนำวิถีเลเซอร์ APKWS ระเบิดนำวิถี GBU 12 GBU 38 หรือแม้แต่ AGM 114 Hellfire พูดง่ายๆก็คือ อยากจะเล่นแบบเบาๆ ยิงเตือนก็ได้ จะเล่นหนักๆก็ไหว น้ำหนักบรรทุกอาวุธสูงสุดประมาณ 1.8 ตันนะครับ ระบบห้องคอกพิทก็ไม่ธรรมดา เป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบ มีจอ MFD Touchscreen HUD HOTAS คุมง่าย และมีกล้อง Wescam MX15DI ใต้ท้อง ถ่ายภาพกลางคืนได้ชัดแจ๋ว พร้อมปล่อยเลเซอร์ให้เพื่อนโจมตีต่อ งานหลักของน้องในไทยคือภารกิจโจมตีเบา สนับสนุนกำลังภาคพื้น หรือ Close Air Support ลาดตระเวนติดอาวุธ ค้นหาและช่วยเหลือในสนามรบ หรือ CSAR รวมถึงงานช่วยเหลือประชาชน เช่น ถ่ายภาพภัยพิบัติ หรือบินตรวจไฟไหม้ด้วย ด้วยความที่กินน้ำมันน้อยกว่าเครื่องไอเจ็ตบินช้ากว่าหน่อย แต่แลกกับการอยู่บนฟ้าได้นานกว่า เหมาะกับงานเฝ้าพื้นที่ และรอให้ภาคพื้นขอสนับสนุน หลายประเทศใช้ AT6 หรือรุ่นพี่ A29 Super Tucano ในงานปราบกองกำลังติดอาวุธขนาดเล็กในพื้นที่ชนบท เพราะมันบินต่ำได้ง่าย ควบคุมเป้าหมายได้แม่น และต้นทุนการบินถูกมากเมื่อเทียบกับเครื่องเจ็ต ไทยเอามาใช้ลาดตระเวนชายแดนและพื้นที่เสี่ยง เพราะมันสามารถส่งภาพสดลงศูนย์บัญชาการได้ทันที ผ่านระบบ Link TH หรือ Aeronet แถมทำงานกลางคืนก็ยังได้ จริง ๆ ไทยก็ดูหลายรุ่นนะครับ อย่าง A29 Super Tucano จากบราซิล หรือ PC-21 จากสวิตเซอร์แลนด์ แต่สุดท้ายเลือก AT6TH เพราะมันเข้ากับระบบของสหรัฐที่ไทยใช้อยู่แล้ว ซ่อมง่าย อะไหล่หาไม่ยาก ฝึกนักบินกับสหรัฐได้เลย และที่สำคัญคือ มีโปรแกรมประกอบบางส่วนในประเทศทำให้ไทยได้เทคโนโลยีติดมือด้วย นี่แหละครับ น้อง Wolverine เครื่องบินตัวเล็กๆ ที่หน้าตาดูใสซื่อ แต่จริง ๆ แล้วเป็นนักสู้สายบู๊ที่พร้อมลุยทุกภารกิจ ใครเห็นบินผ่านหัว อย่าคิดว่าเป็นแค่เครื่องฝึกนะครับ เพราะถ้าน้องโมโหขึ้นมาจรวดกับระเบิดนี่พร้อมปล่อยทันที ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปส่องอาวุธไทย ๆ รุ่นอื่น ที่ทั้งน่ารักและโหดไม่แพ้กัน
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even